มือถือสมัยนี้ก็ต้องเน้นดีไซน์ที่เพรียวบางน้ำหนักเบา แต่สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของความร้อนสะสมต่างๆ ขณะที่ใช้งานแบบหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นสายเล่นเกม สายไลฟ์สายถ่ายรูป บางทีเนี่ยมันก็ร้อนกว่าอากาศประเทศไทยซะอีก นั่นเลยทำให้ FreshZ ต้องมองหา innovation ที่จะมาแก้pain point นี้ เป็น item ที่หาไม่ยากเลยค่ะ นั่นก็คือ Mobile Cooler แต่โจทย์ของเรามันต้องราคาหลักร้อยไม่ได้แพงเกินไป มี performance ที่ดี สามารถใช้กับมือถือได้หลากหลายรุ่น แล้วก็เสียงไม่ดัง นั่นเลยทำให้เจ้า Black Shark FunCooler 3 Lite ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจ แต่จะตอบโจทย์กับเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวในคลิปนี้เราไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ
ขอเวลา 10 วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของ FreshZ อยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye หลายๆคนในช่องเราอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นแบรนด์ Black Shark กันสักเท่าไหร่ แต่จะบอกว่านี่ไม่ใช่แบรนด์ no name แต่อย่างใดค่ะ เขาคือแบรนด์ลูกจากทางเสี่ยวมี่ที่แยกออกมาโฟกัสด้านตลาด gaming โดยเฉพาะ หากเอาให้คุ้นชื่อกันก็น่าจะเป็นสายแบบ gaming phone ตอนนี้เขามีทั้งจอย controller หูฟังสมาร์ทวอทรวมไปถึงว่าพัดลมมือถือที่เราหยิบมารีวิวในวันนี้ด้วยค่ะสำหรับการดีไซน์ของ Black Shark FunCooler 3 Lite เขาจะใช้วัสดุหลักเป็นพลาสติกมาในลุคสีดำด้านตัดมาด้วยผิวเงาสะท้อนแสงบริเวณกรอบรอบใบพัด ตรงตะแกรงด้านหน้าและด้านในเขาจะมีเส้นไขว้ไปมา เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้ดูเท่มากขึ้น แล้วก็ยังกันไม่ให้นิ้วของเราเนี่ยแตะเข้าไปโดน heatsink ด้านในที่มีความร้อนค่อนข้างเยอะ ส่วนของสเปคการใช้งานค่ะ เอาตั้งแต่การติดตั้งเลย ตัวนี้รองรับมือถือความกว้างตั้งแต่ 69 ถึง 85 มิล สามารถจะใช้ได้กับมือถือแทบทุกรุ่นในท้องตลาดเลย อย่างสาย Apple ก็ iPhone 16 Pro Max ความกว้างก็อยู่ประมาณ 77.6 มิล หรือในฝั่งของ Samsung ก็จะเป็นรุ่น S24 Ultra ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย 79 มิลค่ะ รุ่นนี้ก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนใครที่กังวลเรื่องของรอยต่างๆ ที่จะมาโดนตรงตัวเครื่องนะคะ ตรงขาหนีบเขาเนี่ยจะมียางรองให้หมดเลย ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของรอยขีดข่วนต่างๆสำหรับพัดลมด้านในค่ะ เขาจะมาแบบ 5 ใบพัด รอบหมุนอยู่ที่ 5,100 รอบต่อนาที โดยทางแบรนด์ได้ทดสอบในแลบนะคะ ลดอุณหภูมิได้ถึง 24 องศา สามารถทำความเย็นถึงจุดสูงสุดได้ในเวลาแค่ 1 นาที โดยการทดสอบอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยว FreshZ จะแยก section ไว้ให้นะคะ มันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วย ส่วนเรื่องของเสียงรบกวนทางแบรนด์เขาเคลมไว้อยู่เพียงแค่ 39 เดซิเบล จากที่ลองใช้งานมาก็ถือว่าอยู่ในระดับกลาง ๆ ค่ะ ไม่ได้เงียบมากและก็ไม่ได้ดังจนน่ารำคาญ แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องเขาค่อนข้างเบาเลยอยู่เพียงแค่ 73 กรัมเท่านั้น ในขณะที่แบรนด์อื่นๆที่เคยจับมาเนี่ยอยู่ราวๆ 90 กรัมเลยค่ะ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเขาจะเชื่อมต่อผ่านพอร์ต Type C ในกล่องไม่มีสายมาให้ หากเพื่อนๆมีสาย Type C อยู่แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย แต่สิ่งที่ควรรู้อีกหนึ่งอย่างคือเราไม่สามารถเสียบใช้ไฟจากตัวมือถือโดยตรงได้ ต้องเสียบจากที่ชาร์จมือถือหรือว่าแบตสำรองต่างๆ แล้วก็แนะนำว่าควรจะมีกำลังไฟประมาณ 10 วัตต์ขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสเปคต่างๆ ในการใช้งาน รวมไปถึงว่าข้อมูลเบื้องต้นเนาะ หลักๆเฟซอยากจะให้ทุกคนมาโฟกัสเรื่องของผล test มากกว่า เพราะซื้อไปเราก็อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในการใช้งานกันใช่ไหมคะ ในคลิปนี้เฟซจะหยิบมือถือที่ขึ้นชื่อเรื่องความร้อนอย่าง iPhone 10 หรือว่า iPhone X มา test performance กัน โดยรีดพลังงานประมวลผลกราฟิกค่ะผ่านแอป 3D Mark เราจะได้เห็นตัวเลขชัดๆกันไปเลยว่าไม่ได้ใช้กับใช้ตัว Black Shark FunCooler T3 Lite เนี่ยมันจะมี benchmark ที่ต่างกันมากแค่ไหน ผล test จากการไม่ใช้จะอยู่ที่ 2,047 แต่เมื่อลองเอามาใช้แล้วคะแนนขยับขึ้นมาเป็น 3,367 เลยค่ะทุกคน รวมไปถึงว่าค่า frame rate ก็เพิ่มขึ้นมาด้วย บอกเลยว่าตัวเลขมีเห็นผลต่างอยู่เหมือนกันนะ นอกจากนี้การลองเอาไป test ผ่านการเล่นเกมจริงๆ ก็พบว่าแค่เปิดปกติเนี่ย เจ้าเกม Genshin Impact มันก็ร้อนละอุแทบจะเล่นไม่ได้แล้ว แต่เมื่อเราเปิดใช้พัดลมค่ะ ก็จะเห็นความต่างที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการกระตุกต่างๆ แต่น่าเสียดายนิดนึงที่ลูกพี่ iPhone เนี่ยเขาไม่มีฟีเจอร์วัดค่า FPS นะคะ เราก็เลยไปเอามือถือ Android มา test ด้วยก็จะเป็นรุ่น S10 Lite ผลออกมาว่าถ้าเกิดไม่ใช้พัดลมค่ะ อุณหภูมิแตะสูงสุดที่ 44 องศา ซึ่งร้อนมากๆ แต่หากเราใช้พัดลมแล้วความร้อนก็จะลงมาอยู่ราวๆประมาณ 40-41 องศา ช่วยไปได้ประมาณ 3 องศานะคะ ส่วน frame rate จากที่อยู่ราวๆ 39 40 ก็กลับมาแตะที่ 50 ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเลขมันจะดูแบบไม่แตกต่างกันมากนะ แต่ในแง่การใช้งานค่อนข้างจะรู้สึกพอสมควร โดยเฉพาะเรื่องของความร้อน หากใครที่ชอบเล่นเกมนี้จริงๆเนี่ยฝืนใช้ไปเรื่อยๆประมาณ 10-15 นาทีก็เริ่มจะทนกันไม่ไหวแล้ว ก็ต้องปิดเครื่องพักกันสักหน่อย แต่พอมีพัดลมมันก็ยังพอเล่นได้เรื่อยๆ ส่วน trick ในการใช้งานนะคะ ถ้าเกิดใครกังวลเรื่องความร้อนจริงๆนะ เราสามารถที่จะเปิดใช้พัดลมตั้งแต่การเปิดเล่นเกมเลยก็ได้ จะทำให้ตัวพัดลมเนี่ยทำความเย็นอยู่เรื่อยๆ เพื่อจะมาสู้กับบางครั้งที่เปิดเกมมาระยะนานๆแล้ว ก็จะได้ frame rate ไม่ตกมากเกิน ความร้อนไม่สะสมเยอะมากเกินค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปฟัง sound test เสียงพัดลมกันว่ามันจะดังมากน้อยแค่ไหน ถึงแม้ว่าผล test ต่างๆ เมื่อเทียบกับราคาที่เราจ่ายไป โอเค ยอมรับได้ แต่ก็จะมีข้อควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อสักนิดนึง เนื่องจากรุ่นนี้เป็นพัดลมมือถือราคาประหยัดทำให้มีการตัดฟีเจอร์บางอย่างออกไป อย่างแรกเลยก็คือไม่มีแอปให้ตั้งค่า จะเน้นเป็น plug and play คือเสียบแล้วใช้งานได้เลย เขาจะไม่มีไฟ RGB ซึ่งบางคนที่เป็นเกมเมอร์สายวิวับอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะคะ แต่ส่วนตัวเฟซรู้สึกเฉยๆแล้วกัน ต่อมาก็คือไม่มีระบบ Auto Protection หรือว่าระบบ Safety ที่คอยตัดการทำงานเมื่อเครื่องเย็นหรือว่าร้อนมากเกินไป ก็จะแนะนำกับคนที่เอาไปใช้เล่นเกมทั่วๆไปมากกว่า ส่วนใครที่เป็นสายแบบขับแกร็บหรือว่าไลฟ์สดก็จะแนะนำว่าหากไม่ได้ใช้งานอยู่หน้ามือถือจริงๆ ก็ไม่ควรจะเปิดพัดลมทิ้งไว้ตั้งไว้เฉยๆนะคะ เพราะอาจจะมีความชื้นหรือว่าการทำความเย็นที่มากจนเกินความจำเป็นค่ะ แล้วก็ส่วนข้อควรรู้สุดท้าย บางคนอาจจะรู้แล้ว แต่ก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเราควรจะถอดเคสระหว่างใช้งานนะคะ ไม่งั้นพัดลมเนี่ยจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าบางทีเคสของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีความหนาจนพัดลมไม่สามารถจะส่งความเย็นลอดเข้าไปที่ตัวเครื่องได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพัดลมมือถือที่สเปคพอไปวัดไปวา แล้วก็ราคาค่อนข้างน่ารัก หากใครสนใจ Black Shark FunCooler 3 Lite ค่าตัวเขาเพียงแค่ 799 บาทเท่านั้น มีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย 1 ปี เหมาะกับคนที่มีงบไม่เยอะ ไม่ต้องการฟังก์ชันที่หวือหวา ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ เฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย